แล้ว6 โมงแล้วนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวรอก่อนนะ นั่งให้หายอิ่มนมก่อน เด็กน้อย ตาดูอะไรเนี่ย ตาหาหนังดูแล้ว หาหนังดูกันดีกว่า ตาเปิดหนังให้ดูหน่อยเร็ว ดูช่องโมโนก็ได้ตา เปิดเล่นหนังให้พุทโธดูดีกว่า มีเรื่องอะไรมั่ง นี่มันพี่เกณฑ์วลินทร์นี่ พุทโธดูตัวเองอยู่ ได้ ได้ได้ได้ ฮาว นี่ตาดูพุทโธเล่นกล้องอยู่เนี่ย น่ารักอ่ะ <laughs> ก็เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ทำได้อยู่คนเดียวในกล้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย64 วันแล้วนะ โอ้หาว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 อู้ ไอ้คุยกะคุยกะคุยคุยคุยกะคุย กุยคุยกะคุยกะคุยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอาบน้ำกัน เดี๋ยวอาบน้ำกัน พี่ต่อกับคุณโจ้ มันคือเรื่องอะไรเนี่ยไม่เคยดูเลย เออพุทโธไม่เคยดูตา ยายไม่กลับบ้านเลยยายไปเที่ยว ยายไปเที่ยว2-3 วันแล้วเนี่ย คิดถึงยายยังลูก คิดถึงยายยัง
แม่มาแล้ว
ฮะ กลับวันนี้
ไม่นานแล้วนะ
ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่รู้อ่ะ เขามาส่งบ้านด้วยเหรอ แม่ไปกับคุณนา
ไม่เอาไม่ นะ
คุณนาที่คราวที่แล้วเราได้กินนั่นแหละ ไส้กรอกอีสาน เขาไปอุดร แต่รอบนี้เขาไประยอง เนี่ย เดี๋ยวพุทโธโตพุทโธค่อยไปมั่ง คุณยายมาแล้ว เออ ตารู้ได้ไงเนี่ยว่ายายมา ว้ายว่าอะไร เอาร้อยหนึ่งมาหยิบมาหยิบอยู่ในถุงอยู่ในถุง นี่
ของด้วยยายไหนจะยกไหน
ไม่พี่แนนปูกลางมุ้งอยู่ยายเขาก็ยกเข้ามา บอกเขาช่วยยกก็ได้แล้วก็ให้ เขาไป เออ ให้เขาช่วยยกก่อน
ไม่มีตังค์ทอนยายให้ไปแล้วแต่เอง
เออ ยายมาแท็กซี่แสดงว่าให้เขาช่วยยกก่อน ในนี้มีแค่เด็กเล็กกับผู้สูงอายุ ติดเด็กอยู่ แต่ยายซื้อทุเรียนมาหมดสวนเลยไหมนะ ยายซื้อทุเรียนกวนมาด้วย ยาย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 ฮะฮะก็คุยก็กูก็คุย ไอ้อวบนู่นไอ้อวบเห็นอวบปะไอ้อวบอยู่หน้าประตูตัวดำๆนะไอ้อวบ ไม่มันจะนอนพ่อมันไม่ยุ่งกับของหรอก มันจะนอนมันจะนอน อ้าวตัวง่วงยัง โอ้ดูยายได้งอมาตุ้มเลย
เอ้ยมา
ได้งอมาเต็มเลยซื้อแหละ